สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Sia นะคะ วันนี้เรามาพบกันใน Pick a Card ใครมีใจให้คุณนะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องของความรักความชอบค่ะว่าใครนะคะที่เขามีความรักความชอบนะคะ มีใจให้กับคุณนะ โดยที่วันนี้นะคะมีไพ่เลือกทั้งหมดสามใบนะคะ เป็นตัวแทนคำทำนายของคุณนะคะหนึ่ง Amethyst ค่ะสอง Black Agate สามโอปอนะคะ ให้คุณเลือกไพ่ที่ชอบมากหนึ่งใบนะคะ แล้วเราจะไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือก Amethyst นะคะ Amethyst สีม่วงสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคนที่มีใจให้คุณนี้นะคะ เขาเป็นใครนะ และไพ่มีอะไรนะคะ อยากจะบอกเกี่ยวกับลักษณะของเขาคนนี้นะคะ ruby นะ ทับทิมนะคะ ruby นะคะ แล้วก็นะคะเป็น copper ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปกันนะคะว่าคุณจะได้ไพ่อะไรนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันเกี่ยวกับคนที่มีใจให้คุณนะคะ Azurite ค่ะ สีแตกต่างกันเลยนะคะ ทั้งสี่ใบเลยนะคะ สีแบบมีความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอัญมณีนะคะ คุณได้เยอะเลยนะ เค้กนะคะ star sweet เงินนะคะ กล่องนมบรอกโคลีนะ แล้วก็มีอะไรนะคะ เพชรสีส้มนะคะ สับปะรดพระสังกัจจายตัวอักษร T นะคะ เพชรสีฟ้านะคะ อักษร B T O Y นะคะ ลาบราโดไรต์หัวใจ กระดิ่งสีดำ Amethyst และ tiger eye ค่ะ ว้าวเป็นพลังงานที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีความที่สนุกสนานนะคะ อุดมสมบูรณ์นะ คนคนนี้ที่เขามีใจให้คุณนะคะ เป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ มีความสุขในชีวิต มีความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่อู้ฟู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสนะคะที่จะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ แต่พลังงานชาวต่างชาติอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นคนพื้นเพเดียวกัน แต่ว่าไปอยู่ในที่ห่างทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีนะคะตัวอักษรย่อตามที่ขึ้นมาก็ได้ด้วยนะคะ คนคนนี้มีอายุมากกว่าคุณค่ะ เขาแอบรักแอบชอบแอบมีใจให้คุณนะคะ แต่ว่าในบางครั้งนะเขาอาจจะเงียบๆหรือว่าไม่ได้บอกคุณ เพราะว่าหน้าที่การงานของเขานะคะที่ค่อนข้างที่จะทำให้เขานะ ต้องระมัดระวังในการแสดงออกหรือเขาเป็นเจ้านายของคุณก็ได้ค่ะ เป็นรุ่นพี่ก็ได้ค่ะ แล้วทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าถ้าเขาจะแสดงออกความรักกับคุณเขาอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าสถานะของคุณและเขาอาจจะเป็นเจ้านายกับลูกน้อง หรือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะ หรือเขาไม่อยากให้คนอื่นมองคุณไม่ดีนะคะ หรือว่า มองว่าความรักนี้นะคะทำให้คุณเสียหายนะ เพราะถ้าเขาจะแสดงออกกับคุณนะคะ เขาก็จะแสดงออกอย่างระมัดระวัง หรือว่าอาจจะมีการติดต่อมาพูดคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มาบอกกับคุณแบบออกสื่อหรือว่าแสดงความรักหวือหวาอะไรอย่างนี้นะคะ หมายถึงตอนที่เขาจะเข้ามานะคะ เหมือนเขาจะเข้ามาเงียบๆนะคะ ทุกคนคะถ้าถามว่าคนนี้นะคะ แอบมีใจให้คุณนะ เขาจะเข้ามาไหม เขาจะเข้ามานะคะ และการเข้ามาของเขาก็จะค่อนข้างนุ่มนวลซอฟต์นะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากเลยค่ะ เพราะตัวเขาจะไม่ได้แบบประเจิดประเจ้อนะคะ หรือทำอะไรน่าเกลียดนะ แต่ถ้าเขารักคุณนะคะ เขาแสดงออกกับคุณแล้ว เขาก็จะเปิดเผยคุณให้กับคนอื่นๆได้รู้นะคะ ไม่เก็บงำคุณไว้หรือว่าทำตัวไม่ชัดเจนแน่นอน เพราะว่าตัวเขาเพียงแค่ต้องการให้แบบตอนแรกๆอาจจะเป็นไปแบบเงียบๆก่อนให้มั่นคงก่อนอย่างนี้นะคะ ถึงจะเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้นะคะ ซึ่งคนคนนี้นะคะเขามีโอกาสที่ว่าจะมานะคะ ติดต่อมาพูดคุยนะคะ มาบอกความในใจกับคุณ แล้วก็ชวนคุณไปออกเดทด้วยค่ะ เพราะมีพลังงานของการออกเดทนะคะ แล้วเขาคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่ชอบดูแล take care คนอื่นนะคะ เป็นประมาณว่าคนที่ดูเป็นรุ่นพี่ไม่พอนะคะ ยังมีความอบอุ่นอีกนะคะ พลังงานอบอุ่นเขาเยอะมากเลยค่ะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะให้นะคะ พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะ support คุณด้วยนะคะ ถ้าคุณบอกว่าช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะ เขาคนนี้ก็จะ support คุณอย่างเต็มที่เลย เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีฐานะดีด้วยนะคะสำหรับคนที่แอบชอบคนคนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือก Black Agate นะคะ ก็คือใบที่สองนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าใครที่มีใจกับคุณนะ คนคนนี้เขาลักษณะเขาเป็นยังไงนะคะไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาคนนี้ให้คุณได้รู้นะคะไพไรนะคะไพไรสวยมากเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสีทองนะคะ สีทองสวยเหมือนกระจกด้วยนะคะ Amazonite นะคะ Amazonite ก็เป็นสีเขียวน้ำทะเลนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สีสวยนะคะ Orange Calcite ค่ะ ว้าว สดใสนะคะ สดใสยิ่งกว่าอะไรนะคะสำหรับ Orange Calcite เดี๋ยวเรามาดูอัญมณีที่คุณได้กันค่ะ ว่าคุณจะได้อะไรนะคะ เราลองมาดูกันนะคะ เครื่องดื่มดอกบัวนะคะ หัวใจเงินนะคะ Tiger Eye ลูกปัดใสนะคะ พลอยสีฟ้านะคะ แล้วก็มีคำว่า Sweet Love นะคะ อุ๊ย เขารักคุณเขาหลงคุณค่ะ Sweet Love นะ เดซี่นะคะ ลูกปัดไข่มุกนะคะ แล้วก็มี Rainbow Moonstone นะคะ อักษรย่อที่ขึ้นมามีตัว J ตัว T ค่ะ เป็นอักษรย่อชื่อเขาได้ด้วยนะคะ โอ้โห เป็นสายเปย์สายปาร์ตี้นะคะ ตัวพ่อตัวแม่เลยจะมาสยบรักให้กับคุณค่ะ ดูพลังงานแล้วเขาค่อนข้างเป็นคนที่จะขี้เล่นนะคะ ขี้เล่นชอบปาร์ตี้นะคะ ชอบสังสรรค์เป็นประมาณว่าคนที่ enjoy life นะคะ มีความสุขกับชีวิตนะคะ ดูแล้วเป็นคนที่เจ้าชู้เล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พราวเสน่ห์นะคะ จะมีคนมารักมาชอบเขาเยอะนะ คุณเองนะคะ อาจจะไม่เชื่อว่าคนคนนี้มีใจกับคุณ เพราะว่าเขาดูแพรวๆมากเลยค่ะ และเขาดูเลือกได้นะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ชอบคุณด้วยซ้ำนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คุณไม่คาดฝันมาก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีใจกับคุณ เพราะว่าดูแล้วเขาก็อาจจะมีคนเข้ามามากมายนะคะ ในสายตาคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ฮอตดูดีมีเสน่ห์นะคะ จนทำให้คุณกลัวใจว่าถ้าคุณตกหลุมรักเขาไปนะคะ เขาจะทำให้คุณเสียใจไหมนะ ซึ่งถ้าคุณมีใครนะคะ ที่คุณสงสัยอยู่ว่าเขามีใจกับคุณไหม หรือคุณแอบแอบมีใจกับเขานะคะ เป็นไปได้ว่ามีโอกาสเป็นคนคนนี้เลย เพราะว่าไพ่ค่อนข้างออกมาชัดเจนเลยค่ะ ว่าเป็นคนที่คุณนะคะ มีความสงสัยในตัวเขานะคะ มีความสนใจในตัวเขานะ และเขาก็สนใจคุณเช่นกันค่ะ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขาจะออกแนวที่ว่าไม่ค่อยนะคะ แสดงออกในด้านที่จริงจังเท่าไหร่ อาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าเขา enjoy นะคะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัวหรือว่าไม่มั่นใจนะคะ หรือคุณเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าคนคนนี้จะมาลงเอยกับคุณหรอก เพราะว่าเขาดูเป็นคนที่ enjoy มากจริงๆนะคะ แล้วเขาอาจจะเป็นคนเข้าหาเยอะมากจริงๆ นั้นทำให้คุณพยายามที่จะหักห้ามใจไม่รักเขาค่ะ แต่บังเอิญว่าเขารักคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้ต่อยเขาจะชู้แค่ไหนนะ เขาก็จะเข้าหาคุณมาสยบรักให้กับคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกโอปอนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใครที่มีใจให้คุณนะคะ เอ๊ะคนคนนี้นะคะ เขาเป็นใครนะ ไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาให้เราดูบ้างนะคะ เจสเปอร์นะคะ ไพ่ไปต่อไปคุณจะได้อะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคนอะไรนะคะ ที่จะออกมาบอกเรื่องราวของเขานะคะ เทคไทยนะคะ ว้าว คนคนนี้นะคะ มีความที่เป็นคนลึกลับด้วยหรือเปล่านะคะ ทุกๆคน ลำดับต่อไปนะคะ อโพพิไลนะคะ อุ๊ย คนคนนี้เป็นคนสองบุคลิกไหมคะ หรือว่าเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะคะ หรือคนที่เย็นชานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่กับตัวเองแล้ว มีอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่คนอื่นไม่รู้นะคะ กล่องนมนะคะ อัญมณีที่คุณได้ ขนมปังเครื่องดื่ม ปลาทองเงิน พระสังกัจจาย ขวดนมนะคะ อุ๊ย คุณจะมีเบบี้กับคนคนนี้หรือเปล่าคะ อเมทิสนะคะ ว้าว พลังงานที่ขึ้นมานะคะ คุณกับเขาคนนี้มีพลังงานความจริงจังมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เขามีใจกับคุณนะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะขอคุณแต่งงานนะคะ เขาอยากจะมี เบบี้กับคุณนะคะ คนคนนี้นะมีความลึกลับซับซ้อนในตัวเองนะคะ บุคลิกของเขาอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนสองบุคลิกนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่สนิทกันนะคะ เขาจะค่อนข้างที่จะแสดงออกนะ บางคนไม่รู้จักเขาอาจจะมองว่าเขาเป็นคนเงียบขรึมนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะคะ แต่ถ้ารู้จักเขาจริงๆเขาอาจจะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ทำนองนี้นะคะทุกคน และเขานะคะยังเป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยนะคะ ทำงานเก่งหาเงินเก่งค่ะ แล้วก็ มีความที่เขานะคะเป็นคนมีโชคมีลาภนะคะ เป็นคนที่ใครเห็นใครก็รักนะคะ แล้วก็ เขามีความที่ตัวเขาเองเป็นคนทันสมัยนะคะ เป็นคนหัวสมัยใหม่นะคะ มีความโมเดิร์นนะคะ แต่งตัวเป็นค่ะ และเขาคนนี้นะคะยังเป็นคนที่มีความที่เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณด้วยนะคะ คุณเห็นขวดนมนะคะ คุณเห็นบรอกโคลีคุณเห็นอะไรต่างๆที่หมายถึงครอบครัวไหมคะ เขาอยากที่จะตื่นขึ้นมาทำอาหารเช้ากับคุณนะคะ อยากจะเลี้ยงลูกน้อยเบบี้กับคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณและเขานะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ดูแล้วนะคะ เขาไม่ได้เพียงแค่มีใจนะคะ หรือว่ารักชอบคุณเท่านั้นนะคะ มีโอกาสค่ะที่เขาจะเข้ามานะคะ ขอคุณเป็นแฟนจริงจังมีสถานะนะคะ และคุณกับเขาก็เป็นความสัมพันธ์ที่รวดเร็วด้วยนะคะ อาจจะ มีน้องนะคะ หรือว่าอาจจะได้แต่งงานกันในเวลาที่รวดเร็วค่ะ